มาแล้วค่ะพ่อต่อหม้อ100 อัน
โอ้มาเยอะจัง เตาะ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  ใกล้แล้วเห็นไหม
มันตัวรถมัน ไปไปดับดับไปไปดับดับ แบบนี้เราต้องมาหมุนล้อ
ถ่านมันคงอ่อนแป๊บหนึ่ง
มันไปไปดับดับ
ไหน โอ้มีสะพานสติ๊กเกอร์แมน
นั่นคือ
ไปเอารางรถไฟโทมัสมาทำเป็นด่าน
เท่ากัน
เราทาสีลายลูดี้โพมีไฟหน้าเพชรเลยนะ เดี๋ยวสิ จะไต่ขึ้นมาได้ไหมครับ สะพานไม่ตรงล้อต้องขยับเห็นไหม
ทำไมรถ
สะพานไม่ตรงขยับสะพานก่อนเพราะมันรถ ลุยอยู่แล้ว
ประมาณนี้
ครับดูสิ
อ๋อมีเก้าอี้แล้ว
ค่อยโยกนะ เก้าอี้ไปนั่งรถ
แม่เจ๊เก้าอี้แล้วนี่
ขยะเดี๋ยวล้อแตก ลุยไปเลยลุยไต่ขึ้นไปต่อได้ไหม
หนูเอาสีเขียวมานั่งทีลูกไป
อย่าพลิกลงนะเดินหน้า ถอยหลังออกแรงหน่อย
แต่แบบสูงได้ไหมเขาขึ้นไม่ได้หนูกลัวว่า
นี่ไงเราทำแบบ เอามาโรยไว้เป็นทางขรุขระให้พี่เขาไต่แบบขรุขระไป
ไม่เชื่อไม่
รถไฟ ขรุขระพี่เขาไปให้ได้ก่อนสิ พี่เขา
พ่อข้ามงูด้วยนะ
ทางขรุขระไปให้ได้ก่อน จะแรงไหมเราซ่อมมาใหม่
พ่อพี่นั่งตรงนี้
ได้หมดอ่ะ ได้ตรงรีโมทอ๋อไต่ได้ถอยหลังมา รีโมทให้ตรงทิศสัญญาณมันเก่า อ๋อเห็นไหมไม่ง่ายนะเดินหน้าโยกไหม อ๋อ
ได้ถ้าก่อนแล้วก็ไปตีเลย
ใช่ไง ก็เหมือนรถของจริงอ่ะอยู่เฉยๆแล้วก็หมุนพวงมาลัยเลี้ยวไม่ได้แล้วก็ต้องเดินหน้า ดูซิไต่ได้ไหม
แบตน่าจะอ่อน
ไม่อ่อนเท่าไหร่ เราเพิ่งเปลี่ยนใหม่เลย
อ่อนแล้ว แม่ได้หรือยัง มาแล้วครับพ่อต่อหม้อ100 อัน
โอ้เยอะจัง เกิดอะไรขึ้น
แป๊บเอารถไปวัดระดับ อ๋อ ขยับมาอีกหน่อยนี่ครับไซส์นี้
ตรงไหม
มันติดติดดับดับ
ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ถ่านมันอ่อน
ไม่
ลองปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่
รอแป๊บ
สัญญาณมันยังจูนไม่ได้ ไปเอาอะไรมาอีก เอามาทำไมหางพ่วง
นางมันทำไม
เราจะให้ไต่ขึ้นหางพ่วงด้วย
แต่มันก็เละลงอยู่ดี
ก็ต้องหาวิธีเล่นสิ
วันนี้ทานใหม่ที่สุด
ใช่ว่าคันเก่ามันกินถ่านเยอะมอเตอร์มันเก่า
ไม่ได้ปิดครับ
เปิด ให้ตรงนะ ว้าว ขึ้นได้เปล่า ค่อยๆต่อ
นี่พ่อดูนะติ๊ก อันนี้เขาเรียกว่า
ค่อยๆค่อยๆมันไต่ได้
ฐานมันแรงมันต้องห่างออกมาแบบนี้
มันไต่ได้
ไปไม่ได้ วิ่งได้รอบบ้านอย่างเดียว
เดี๋ยวลองเตาะให้พ่อดูสิ วิ่งยาวไปเลยวิ่งยาวไปเลยไม่ต้องเตาะแล้วเห็นไหมวิ่งยาวเลยยาวเลยจะได้ขึ้นเห็นไหมขึ้นได้แล้ว
ยังไม่ได้
เอามาวันมอ
เล่นอย่างเดียวเนี่ย
นี่เป็น slope มา
นี่คือที่ช่วยเรา
ลองดูสิ slope
ไหน
ขึ้น slope อ๋อเธอต้องบังคับให้ตรงสิ slope อะ เตาะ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  ใกล้แล้วเห็นไหมเอาไหม
เลี้ยว
โอ้ขึ้นไม่ตรง เอ๊
เอาไว้เล่นใน
ด่านที่สองจะเริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับ
นี่เอามา
ครับ
มันต้องมีอะไรรองไว้ข้างล่าง
นู่นด้านโน้นเลยเอา
ข้างล่างก็ต้องยกแบบนี้ด้วย
ได้เริ่มจากตรงนี้เลย เริ่มจากตรงนี้เลย เอา slope มาใส่อีกด้านหนึ่งลงตรงนี้
ไม่ใช่เราจะทำให้เหมือนของจริงแต่เราจะ พ่อขอสโลปแบบนี้อีก
โน่น
สอง
หามา
จะทำอะไรให้ดู
อ๋อมันขึ้นแบบนี้เลยเหรอ
นี่
ลองดูลองดู
เราจะมาเริ่มตรงนี้
แล้ว
จับก่อน อยากตอมอจอดปากทาง
จะผ่านด่านไหมครับด่านนี้สูงหน่อยนะ ต้องเลี้ยวพวงมาลัยด้วยสิยังไง ไม่ต้องให้วิ่งตกนะแล้วยูมาก็ถอยหลังลง ให้มาถึงมือพ่อก็คือชนะ เห็นไหมถึงมือพ่อคือชนะ เอาใหม่ให้ขึ้นมาถึง
เมื่อกี้ผมถอยหลังลงก่อนผมกลัวว่ามันจะตกอีก
ให้ธงชาติมาให้มือผมนะ
อะไร
ให้เสาธงมาโดนมือผม แล้วก็ถอยหลังลงแสดงว่าชนะ มือต้องจับพวงมาลัยสิ ลืมเลย
นี่คือ พวงมาลัยนี่คือเกียร์
โอ
พว้งมาลัยเกียร์ เมื่อกี้เก็บได้แล้ว อุ๊บ
อ๋อทำได้แล้วเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ค่อยๆเตาะเตาะขึ้นมา
เมื่อกี้ผมมาเลี้ยวตรงนี้
แล้วก็ปล่อยไหลลงมันก็ไหลลงเอง
ใช่ แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้กดมันอัตโนมัติหรือเปล่ามัน
ก็รถขึ้นเนินน่ะถ้าปล่อยคันเร่งก็ไหลอะสิ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันอัตโนมัติผมปล่อยคันเร่งแล้วมันไหลแต่ตอนแรกผมไม่ได้กด เดินหน้านะ ผมไม่ได้กดเดินหน้าผมนั่งอยู่เฉยๆแต่รถมันเดินหน้าให้เรา
ประมาณได้เห็นไหมแต่อย่าให้ตกสะพานไง
เมื่อกี้ผมจะมาเลี้ยวตรงนี้อยู่ตา
ได้ถ้าขึ้นไม่ไหวแล้วก็ปล่อยไหลลงแต่อย่าให้รถตกสะพานเหวมรณะนะ
รถเขาไหลให้
เออ อย่าให้ตกเหวนะ
เฮมอลมา
มรณะ วันมา
เมื่อกี้ทำไมได้แล้ว
เห็นไหมอยู่มาเล่นเป็นนะ
เมื่อกี้ได้แล้ว
บอกเพื่อนๆหน่อยได้แล้ว
ได้แล้ว
ฝากอะไรนะ
กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจน้องอยู่หน่อย คิด